มาดูเจ้าเงาะตัดลองกองกันนะครับ เจ้าเงาะต้องวางกล้องไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าเงาะไม่มีมือถือนะครับ เจ้าเงาะวางกล้องไว้ที่บันไดก่อนนะครับ เจ้าเงาะก็จะตัดนะครับผม เป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ ครับ เจ้าเงาะตัดลงมาแล้วครับ ใส่ถุงนะครับผม ใส่ถุงก่อนครับผม กิ่งนี้ก็ตายแล้วนี่หว่า แม่งจะจับกิ่งตายตายอยู่ก็ตายพอดี เดี๋ยวจะร่วงทั้งคนทั้งถุงนะครับไอ้ทั้งคนนะครับ กิ่งมันตายแล้วนี่นาลืมไปนะครับ มาเป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ ดูกันครับ เจ้าเงาะจะได้เท่าไหร่นะครับผม ดูครับ เจ้าเงาะไม่สามารถที่จะให้ดูได้นะครับ เพราะเจ้าเงาะไม่มีมือนะครับผม เจ้าเงาะตัดอย่างเดียวแล้วนะครับ ดูครับ ที่มันตายก็มีนะครับผม เราก็ไม่กล้านะครับ เราก็ไม่กล้านะครับ มา เจ้าเงาะเราลงมาตรงนี้นะครับ มาดูกันครับ เจ้าเงาะจะทำยังไง ต่อไปมาดูครับ โอเค เจ้าเงาะตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เจ้าเงาะก็จะตัด อุ้ย ตกใจหมด อุ้ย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  อุ้ยมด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยมดกัด โอ้ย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  มดกัดค่อยมดกัดค่อย ตาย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  ว่าแล้วมด มดดำนี่เอง ว่าแล้วมดดำนี่เอง ยังไงบ้างครับ โอ้โห เจ้าเงาะเรา ทำไมขาสั่นขนาดนี้นะครับผม ดูครับดูครับ เอาใส่ถุงก่อนครับ ทีละมือทีละมือครับผม นี่ครับดูครับนี่เห็นเจ้าเงาะตัดนะครับผม โอเค ใส่ถุงไว้ก่อนครับ โอ้ย ขาเจ้าเงาะสั่นแล้วนะครับผม ขาเจ้าเงาะสั่นแล้วนะครับผม นี่ครับ ใส่ถุง โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ